ต่อไปเป็นเรื่องของสิทธิและการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆ โดยพี่ณ นางกัลยาทัศน์ติ้งหวังนะคะ จะมาพูดถึงการทำงานด้านสิทธิเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันกัลยาทัศน์ติ้งหวังนะคะ อยู่ในประเด็นเรื่องของความมั่นคงของมนุษย์นะคะ วันนี้ดิฉันเอง ก็มีส่วนร่วมนะคะในเรื่องของสิทธิในเรื่องของสวัสดิการนะคะวันนี้ประเทศไทยนะคะดิฉันอยากถามทุกท่านนะคะ ว่าประเทศไทยให้สิทธิ และสวัสดิการนะคะมากมาย นะคะหลายท่านมีต้นทุนที่ดี เข้าถึง และได้รับ สวัสดิการได้รับสิทธิ รู้และเข้าใจอย่างดี แต่อีกหลายท่าน ที่นั่งอยู่ในที่นี้ พยายามที่จะเรียกร้อง พยายามที่จะทำข้อเสนอนโยบายเพื่อที่จะให้ช่องว่างนั้นเนี่ยนะคะมันลดน้อยลง หลายท่านไม่เคยได้รับหลายท่านไม่มีโอกาส หลายท่านพยายามที่จะ เรียกร้องเพื่อที่จะให้ตัวเองได้อยู่ได้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเทศไทยโชคดีนะคะที่ไม่มี ในสิ่งที่หลายประเทศนะคะที่เขามี อย่างเช่นเรื่องของความ เหลื่อมล้ำนะคะประเทศไทยเรามีเหลื่อมล้ำ นะคะทั้งทั้งที่เรามีสิทธิประโยชน์สิทธิหลายเรื่อง นะคะ ทั้งที่รัฐ พยายามจัดให้เรา นะคะ เราก็เลย ได้ นะคะแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะมีอะไรบ้าง ที่รัฐพยายามจัดให้เรา นะคะและเรารู้สึกยินดีดูเสมือนจะครอบคลุมนะคะแต่มันก็ไม่ครอบคลุมนะคะ สิทธิทางด้านสุขภาพวันนี้เรามีสิทธิบัตรทองนะคะหรือระบบหลักประกันสุขภาพ พยายามที่จะรับฟังมากมายเพื่อที่จะไปอุดช่องที่มันยังเหลื่อมล้ำอยู่นะคะ เรามีประกันสังคมที่ให้สำหรับคนที่เป็นลูกจ้าง นะคะสิทธิข้าราชการเพราะฉะนั้นเรามีครอบคลุมหมดเลย สิทธิทางด้านการศึกษาเมื่อกี้เราก็ได้เห็นว่า ยังมีคนตกหล่นมันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เขารู้สึกว่าไปโรงเรียนแล้วไม่มีความสุข หลายคนก็บอกว่า ทำไมเราไม่ฟังเสียง เด็กตัวน้อยๆที่เขารู้สึกแบบ จัดให้เขาแล้วไม่มีความสุข นะคะ มีทั้งเงินอุดหนุนให้ด้วย มีเงินค่าอาหารให้ด้วย มีค่านมให้ด้วยยังไม่มีความสุขอีกเหรอ สิทธิด้านสังคม เรามีเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุ น่าจะดีนะคะ แต่มันก็ยังไม่ดี นะคะมันเกิดอะไรขึ้น เบี้ยความพิการ นะคะ มีให้ค่ะ รัฐจัดให้ด้วย นะคะเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กที่แรกเกิด คนที่มีรายได้น้อย นะคะคุณจะมีลูก ก็มีสิทธิ์นี้ให้ นะคะให้คุณได้ดูแลตั้งแต่แรกเกิด เงินสงเคราะห์ เงินช่วยเหลือยามที่มันฉุกเฉิน นะคะ ด้าน การจ้างงานและการออม มีการออมให้ไหมคะหกร้อยดิฉันกำลังปีหน้าดิฉันก็จะได้รับเหมือนกัน ยิ้มไว้นะคะ ด้านที่ห้าที่อยู่อาศัย วันนี้เรามีบ้านแล้วหรือยัง วันนี้เราบอกว่าเราต้องการความมั่นคงทางด้านบ้านถ้าความมั่นคงของมนุษย์ จะต้องประกอบไปด้วยความมั่นคงของที่อยู่อาศัย ความมั่นคงของที่ดิน นะคะวันนี้ก็ยังเหลื่อมล้ำมันอยู่ โครงการบ้านประชารัฐ หน่วยงานสถาบัน ก็พยายามที่ไปอุดช่องโหว่เหล่านั้นเพื่อที่จะให้ครอบคลุม โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะคะ คนที่รู้สึกว่า ลำบาก ก็ยังได้มาดูแลแต่วันนี้เราพบข้อมูลข้อเท็จจริงค่ะว่า สิ่งที่มัน